ถ้ารอสักครู่หนึ่ง นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ จากที่คลิปก่อนๆนะครับ ที่ผมเคย แนะนำการเขียน React นะครับ บนเว็บนะครับ โดยเข้าไปในเว็บของ playcode นะครับ /react เลยครับ ทีนี้จะมีปัญหาว่า เว็บเนี่ย เราต้อง ซื้อ จ่ายเงินนะครับ เราถึงจะสามารถแชร์โค้ดหรือว่าแชร์แอปของเราเนี่ยออกไปให้คนอื่นได้นะครับ ก็เลยมาหาวิธีนะครับ กลับไปที่ เว็บที่ชื่อว่า codepen.io นะครับ ที่เคยแนะนำไปว่า สามารถเขียน HTML css แล้วก็ javascript ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ เราก็สามารถ เพิ่ม library React เข้าไปได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เข้ามานะครับ แล้วก็ ล็อกอิน นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ไปที่ setting นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีให้เลือก HTML นะครับ css แล้วก็ javascript นะครับ เลือกมาที่ javascript นะครับ เราไปเลือกเป็น Babel นะครับ ก็คือ javascript ของ React นะครับ ที่เป็น JSX นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ให้ search คำว่า React จะขึ้นมาแล้ว ให้ add เป็น 2 ตัวนะครับ ตัวแรกคือ React แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือ React DOM ตรงนี้นะครับReact กับ React DOM นะครับ แล้วเราก็ save เอาละ save แล้ว ทีนี้ javascript ผมก็เป็น Babel แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าผมลองดูเอาโค้ด React ที่ผมเขียนใน Sublime มาใส่ดูนะ HTML นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็ class component hello message นะครับ ตรงนี้ของ JS นี่ไม่เอาก็เอาออกไปนะครับ แล้วก็ React DOM นะครับ ถ้ารอสักครู่หนึ่ง นะครับ ปึ้ง ใช่ไหมครับ ปึ้ง ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วเป็นอันนี้เป็นโค้ดที่ก๊อปมาจาก playcode นั่นแหละครับ ทีนี้ ส่วน css ถ้าจะใส่ css ก็ได้นะครับ Color red นะครับ นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ ส่วนหลักการของ React นะครับ ก็คือ สร้างตรงนี้นะครับ ก็จะสร้างคลาสนะครับ แล้วก็ สร้าง component แล้วก็ render ตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นการ render document object นะครับ ออกมานะครับ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ใน element ที่ชื่อว่า root ซึ่ง element ที่ชื่อว่า root ของเราก็คืออยู่นี่นะครับใน HTML นะครับ นะครับ อันนี้เอาไว้ทดลองเขียน React ครับ นะครับ ก็ ลองทดลองเขียนดูแล้วกันนะครับ